เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ 15 ธันวาคม 2566 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในวันที่ 15 นี้นะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้คุณมีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ หลายๆคนนะคะ วันนี้จะได้เดินทางไปทำบุญไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไปทำบุญสถานที่ใกล้น้ำนะคะ ช่วงนี้รายจ่ายเยอะนะคะ ถ้าใครคิดจะลงทุนทำธุรกิจนะคะ สามารถลงทุนได้เลยนะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณมีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่ ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ตอนนี้คุณคิดเรื่องการทำบุญนะคะ ช่วงนี้แนะนำให้ทำบุญนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าคุณจะไปทำบุญแนะนำให้ทำบุญ ปล่อยปลาหน้าเขียงนะคะทำบุญโลงศพ ผ้าขาวห่อศพ หรือทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะคะ เพื่อการเสริมดวงนะช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษระวังปัญหาสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับกรดไหลย้อน ก้อนเนื้อต่างๆในร่างกายนะคะ ช่วงนี้ใครที่มีปัญหาสุขภาพนะคะ ต้องระวังนิดนึง สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ 8 5 4 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ